สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยมาล่าสุด เกี่ยวกับเรื่องราวของต้นกำเนิดของดาบต้องสาปแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับพลังของดาบเอ็นมาและก็โซโลนะฮะ โดยเนื้อหาล่าสุดที่ได้มีการหลุดออกมาในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่า เหล่าบรรดาดาบต้องสาปในเรื่องวันพีชทั้งหมดที่ได้มีการพูดมาตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะมีการพูดถึงนะว่าดาบพวกนั้น จะทำให้เหล่าผู้ที่ใช้มันนั้นเจอเคราะห์ร้ายและไม่ก็ตาย แต่ว่าเราก็จะเห็นนะว่าไม่ว่าจะเป็นโซโล ทาฟังก้ารอและแม้กระทั่งลูฟี่ ที่เคยจับดาบต้องสาปแล้วก็ใช้ดาบต้องสาปมาแล้วเนี่ย เราก็จะไม่เห็นเลยนะว่าดาบต้องสาปพวกนั้น มันจะทำให้โซโลหรือว่ารอนั้นเจอโชคร้ายเลยนะฮะ และแม้กระทั่งลูฟี่ที่ไม่ได้เป็นนักดาบ แต่ว่ากลับใช้ดาบต้องสาปเขานั้นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ซึ่งเนื้อหาในตอนล่าสุดจากปากของชิโมสึกิโคซาบุโร่เขานั้นก็ได้พูดออกมาชัดเจนนะว่าดาบทุกเล่มเนี่ยมันมีบุคลิกแล้วก็ลักษณะเป็นของตัวเอง ส่วนพวกนักดาบที่อ่อนแอแล้วก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ก็จะกลัวมัน แล้วก็ต่างบอกนะว่าดาบพวกนั้น พวกมันคือดาบต้องสาปแล้วก็ไม่ควรนำมาใช้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ประเด็นนะว่า ดาบต้องสาปในเรื่องวันพีชนั้นไม่มีอยู่จริง มีแต่นักดาบที่อ่อนแอเท่านั้นที่ไม่สามารถควบคุมมันได้ และแถมในเนื้อเรื่องวันพีชนี้ก็จะได้มีการปูเนื้อเรื่องมานะว่า ดาบแต่ละเล่มนั้นจะเป็นคนเลือกเจ้านายของมัน และยิ่งการที่บอกนะว่าดาบแต่ละเล่มมีบุคลิกแล้วก็นิสัยเป็นของตัวเองนั่นก็หมายความว่า ดาบแต่ละเล่มนั้นอาจจะมีจิตวิญญาณ หรือว่าความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองอะไรพวกนี้ ซึ่งในเรื่องวันพีชตัวละครของบุ๊กนั้นก็จะเป็นตัวยืนยันนะว่าเรื่องวิญญาณเนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วก็สามารถมองเห็นได้ แต่วิญญาณที่ออกมาจากสิ่งของเราก็จะเห็นนะว่าเรือ Going Merry ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีคาบาทาแมนที่ได้โผล่ออกมาพูดคุยกับกลุ่มหมวกฟางแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขา เพราะฉะนั้นการที่ชิโมสกิโคซาบุโร่เนี่ยบอกนะว่าดาบแต่ละเล่มนั้นมีบุคลิกแล้วก็นิสัยเป็นของตัวเองเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการบอกใบ้นะว่าลักษณะนิสัยพวกนั้น มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความสามารถของดาบพวกนั้นด้วยก็เป็นได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในเนื้อหาในตอนที่แล้ว เราก็จะเห็นนะว่าหลังจากที่ดาบเอ็นมานั้นได้ยินเสียงซามิเซง จู่ๆมันก็เกิดอาการคลั่งแล้วก็สูบฮาคิของโซโลไปทั้งแขนใช่ไหมฮะ ซึ่งในเนื้อหาในตอนที่แล้วเราก็จะได้คุยกันนะว่าทำไมโคมุราสกิหรือว่าฮิโอริถึงได้เลือกช่วงเวลานี้มาเล่นซามิเซง และถ้าเกิดว่าเธอนั้นรู้อยู่แล้วนะว่าเสียงซามิเซงเนี่ยมันมีแรงในการขับเคลื่อนและว่ากระตุ้นดาบเอ็นมา มันก็เท่ากับว่าฮิโอริหรือว่าโคมุราสกิกำลังตั้งใจเล่นซามิเซงเพื่อให้ดาบเอ็นมานั้นคลั่ง และยิ่งเนื้อหาในตอนล่าสุดที่ได้ไม่กล้าโดดออกมาโซโลนั้นก็ได้พูดนะว่า หรือว่าสิ่งที่เขานั้นขาดไปคือความแข็งแกร่ง และก็เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ที่โซโลนั้นควบคุมดาบเอ็นมา มันก็จะเป็นการควบคุมของโซโลนะฮะไม่ให้ดาบเอ็นมานั้นดูดกลืนฮาคิของเขา แต่ว่าล่าสุดโซโลนั้นก็ได้ตัดสินใจให้ดาบเอ็นมานั้นดูดกลืนฮาคิ และที่สำคัญเนื้อหาในตอนล่าสุด มันก็จะมีฉากที่เหมือนกับว่าโซโลเนี่ยสามารถใช้ฮาคิราชันซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็จะน่าคิดนะว่า เรื่องราวเกี่ยวกับดาบเอ็นมาจิตวิญญาณของดาบฮาคิก่อนแล้วก็ฮาคิราชันนั้นกำลังจะเป็นพลังใหม่ของโซโลหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าการที่ปูเนื้อเรื่องมาขนาดนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดของดาบเอ็นมาการที่มันคลั่งขึ้นมาแล้วก็สูบฮาคิมันก็น่าจะมีเหตุผลรองรับแล้วก็ได้มีการเปิดเผยมาในภายหลัง แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าในเนื้อหาในภาควาโนะนอกจากการฝึกฮาคิเกาะขั้นสูงของลูฟี่ที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยสามารถส่งผ่านฮาคิทำลายศัตรูได้จากภายใน มันยังมีอีกหนึ่งความสามารถนั่นคือฮาคิราชันที่ใช้ในการเคลือบร่างกายและอาวุธในการโจมตีศัตรูแล้วก็จัดการศัตรูใช่ไหมฮะ และเหมือนกับว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะลงล็อกพอดีที่เรื่องราวในภาควาโนะก่อนหน้านี้ไคโดนั้นก็ได้บอกว่าโซโลเนี่ยมีฮาคิราชันแล้วก็ในตอนล่าสุดโซโลนั้นก็ยังมีความสามารถที่ทำให้เหล่าลูกน้องไคโดนั้นสลบได้ โดยจิตสังหารของโซโลก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่ามันจะรุนแรงมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้คนสลบทำได้แค่กลัวแล้วก็ขาสั่นจนไม่มีแรงสู้เท่านั้น และยิ่งเรื่องราวที่ฮาคิก่อนและก็ฮาคิราชันมันสามารถใช้เครื่องอาวุธได้ทั้งคู่นั่นก็หมายความว่า หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าโซโลนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันและก็ฮาคิเกาะในการเคลือบดาบเอาไว้ความสามารถของเขานั้นก็จะเพิ่มขึ้นฮะ และยิ่งไปกว่านั้นเรื่องราวของดาบเอ็นมามันยังเป็นดาบที่สามารถเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำแต่ว่าจนถึงเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าการเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำนั้นต้องทำยังไงกันแน่ แต่ว่าดูจากดาบเอ็นมาที่สามารถดูดฮาคิถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ดาบเอ็นมามันไม่ได้ดูดเข้าไปแค่ฮาคิเกาะแต่ว่ามันดูดฮาคิราชันของโซโลเข้าไปด้วยอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าด้วยการที่ดาบเอ็นมานั้นสามารถสูบพลังผู้ใช้ได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างแถมพลังที่ดาบเอ็นมานั้นดูดไปเนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าพลังพวกนั้นนอกจากเพิ่มพลังแล้วก็ความสามารถให้กับดาบเอ็นมาในภายหลังเมื่อใช้มากๆมันอาจจะทำให้ดาบเอ็นมาเนี่ยพัฒนาขึ้นจนใบดาบนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำก็เป็นได้ เพราะว่ายังไงซะเรื่องราวในตอนนี้ก็ได้ปูมาสักขนาดนี้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นกันว่าดาบเอ็นมาตกลงแล้วใบดาบนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีดำยังไงและโซโลนั้นจะมีความสามารถอะไรใหม่หลังจากนั้นเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ